เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยานะผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้กันแล้วนะครับคันนี้สวยปิ๊งเลยครับ Ford Focus ปี สองพันหก นะครับขายแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองหล่อๆแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทขี่ซิ่งขี่เที่ยวขี่เดินทางไกลได้สบาย เป็นตัว ห้า ประตูด้วยนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้รถสวยเครื่องเกียร์ดีวิ่งฉิวแน่นอนช่วงล่างแน่น เล่มเอกสารชุดโอนครบ ขายแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุ้มๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนสอง ครับ คันนี้ไมล์ สามแสนสอง เบาะสวยครับ ทรงสปอร์ต ห้องโดยสารสะอาดสะอ้าน ยางปี ยี่สิบสอง ใช้ได้ยาวๆ ดอกหนาๆนะครับ สีสันเงางามรอบคัน ห้องโดยสารสะอาด คุ้มค่าน่าใช้ครับ กับราคาย่อมเยา พิกัดดูรถอยู่พระรามสองนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ สะอาดสะอ้าน ตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนนะครับ บอดี้สวยรูปลักษณ์สวยงาม สนใจสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ